สวัสดีครับผมชื่อเป้ครับตอนนี้ผมก็มีนี่ครับ นะก็เป็นลำโพงนะครับเป็นลำโพงอันใหญ่มากเลยนะแล้วก็ยาวนะ นี่อันนี้มีที่ตั้งครับอันนี้ก็วิธีเปิดก็เปิดเลื่อนตรงนี้นะยัง ไม่จะพูดอย่างนี้ครับเป็นเสียงผู้หญิงพูดเห็นไหม
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
ครับก็ดีครับอันนี้มันจะมีโหมดหลายอันเลยนะแต่ผมจะไม่กดแล้วกันนะเดี๋ยวลำโพงระเบิดนะ เผื่อมันมีปุ่มอะไรสักอย่างที่เป็นระบบอ่ะ เออนี่ครับ ก็มันก็เหมือนก็เหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมาเปิดบลูทูธไว้นะ อ๋อรู้แล้วใครเปิด เอ้าหาย เริ่มเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงให้ดูนะ ก็นี่ครับผมเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มา นี่ นะ เอิ่ม เข้าไป บลูทูธนะครับ มันจะชื่อว่าเอิ่ม กล้องเบอร์ เฮ้ย มันติดอะไรอะ่ะ เออมันก็เลยไม่รู้นะ ก็บลูทูธก็รุ่นก็ชื่อว่า เอ็น อาร์ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด เนาะ นี่ครับอันนี้นะนี่กดนะแต่ว่ามัน มันแต่ว่ามันเชื่อมต่อแล้วครับตอนนี้ ก็ผมจะลองเปิดอันนี้ให้ดูนะ เอิ่มอย่างนี้นะ ใจดีแสน เอิ่ม ก็ดีนะครับโอ้ยก่อน โอ้ยไปกดอะไรอีกเนี่ยอย่าไปกดเพลงนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก เออ วิดีโอนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่ดังด้วยดิ เอิม จะเปิดเป๊ะเล่นฝนแล้วกัน นะมันจะดังมากครับโอ้โห ปรับเสียงได้ครับ โอ้ย นะ ก็ นี่ครับมันเบาได้เอาดับไปเลยอ่ะ เออ จะเปิดอะไรก็ได้ฟังเพลงอะไรต่ออะไรก็ได้นะเออ ก็แบบ นะ นี่ ก็ ก็นะก็ตรงนี้เป็นที่ตั้งเนาะก็ดีครับอันนี้นะก็ชื่อ เอ็น อาร์ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด เนาะ นะครับอันนี้ นะ เออ ก็บลูทูธอันนี้ก็ดีนะครับนะ ดังมากอะ่ะมีหลายโหมดนะมีแบบมีโหมด เหมือนกำลังโทรก็ได้นะเนี่ยดูดิ เออมันมืดอะกล้องอะ ไฟนี่มันเบาเกินอะ เออ โอเค นี่มีหลายปุ่มเลยนะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น นี่ครับ เอ่ม นะ ก็ เป็น New Racing นะอันนี้ เป็นลายสวยนะแต่ลายทหารนะแต่ว่าลายมันซีดไปแล้ว แต่ก่อนลายมันจะสวยกว่านี้นะ เป็นลายทหาร เออ แต่มันซีดกับสีดำแล้วเพราะมันโดนฝนไง แล้วไอ้นี่มันหลุดหมดเลยเนาะเลยก็ไม่สวย ตอนแรกมันสวยนะ อย่างผมจะเปิด เอ เอส เอ็ม อาร์ งุน ชึบ เฮ้ย เน็ต น่าฟินมาก นะ <laughs> คือฟินจริงอะ ถ้าเปิดบลูทูธแล้วก็ แบบแกล้งเพื่อนแล้วก็เปิดเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ฟังนี่ เพื่อนๆคงจะหิวกันน่าดูเอาไว้ก่อน เออ เหยื่อคงจะหิวกันน่าดู เพราะว่ามันได้ยิน เพราะเหยื่อก็ได้ยินเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ กันไง เสียงคนกินอ่ะ แล้วเขาก็อยากกินตามกันด้วย เออ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ อย่างผมเข้าไปในกินรังผึ้งนะ นี่นะ นี่ครับมีคลิปผมด้วย เออ อย่างผมจะเข้าไปดูอันนี้นะ โคตรหิวเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอยากกิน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  โหอยากกินมากเอาจริง เพราะมัน เอ เอส เอ็ม อาร์ มันทำให้หิวจริงอะเออก็ง่ายๆก็มันทำได้หลายอย่างนะ คือบลูทูธเครื่องเนี้ยเออ ก็ ดังนะดูอย่างผมเปิดคลิปตัวเองแล้วกัน ผมจะเปิดคลิปตัวเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเออ เพราะว่า เออมันไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ นี่ <laughs> เป็นไง ก็เครื่องนี้ก็ดีนะ ก็สำหรับเอาไว้ฟังเพลง ฟังอะไรมันๆ แต่ว่าถ้าเกิดแบตหมดควรจะชาร์จแบตด้วยนะ ไม่ได้เปิดเพลินๆเฉยๆนะ เออ มันจะเตือนนะครับ ตอนนี้มันสีฟ้าอยู่นะ เออ ก็บอกว่ามีแค่นี้อะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ แต่เพื่อนๆครับ มีแค่นี้เนาะ เพื่อนๆครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.